วันนี้ก็ได้มาเตรียมจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ก็คือเป็นรถไปรษณีย์เรานะครับนี่ คันใหญ่มากครับ ก็จัดส่งเครื่องหยอดข้าวนะครับ แล้วก็เครื่องหยอดข้าวโพดนะครับผม ตัวแรกก็เป็นเครื่องหยอดข้าว6แถวจานคู่นั่งขับนะครับ แบบลูกปืนนะครับ จานแบบลูกปืน นะครับ รุ่นนี้เตรียมส่งลูกค้าจังหวัดเชียงรายนะครับ เชียงรายนี่ครับ ตัวนี้ก็ขนาดหน้ากว้างก็1เมตร30นะครับหน้ากว้าง1เมตร30ระหว่างขาก็จะห่าง25เซนนะครับห่าง25เซนเรียงไปนะครับ25เซนเรียงไป จานก็เป็นจานแบบ แหวก ขนาด12นิ้วใหญ่นะครับ12นิ้วใหญ่แบบลูกปืนนะครับนี่เป็นลูกปืน ตัวนี้ก็ได้แถมนะแถมสลัก ไป3ตัวนะครับ แล้วก็มี จานแถมหยอดอีก1ชุดนะครับผม ตัวนี้ข้าวจะลงเป็นหลุมนะครับ ตัวนี้ข้าวลงเป็นหลุมห่างประมาณ 20-25 เซนนะครับ ประมาณนี้ครับ ข้าวจะลงเป็นหลุม แล้วก็จานที่แถมไปก็จะเป็นจานแบบโรยนะครับ แบบโรยแบบข้าวจะลงเรียงกันไปเลยนะครับ ข้าวก็จะลงประมาณ6 ถึง 8 ถึง 9 เมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใส่รถไถนั่งขับตั้งแต่21แรงได้จนถึง36แรงก็ได้นะครับ36ประมาณ40นึงก็ได้ครับ แล้วแต่ขนาดความชอบนะครับผม เปิดด้านในให้ดูครับ นี่ครับด้านใน จานแถมกับสลักก็อยู่ในนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ ส่งลูกค้านะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับนี่ เป็นเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับ เครื่องหยอดข้าวโพด3แถวนะครับ3แถว จานคู่แบบใบผานนะครับ ลูกปืนนะครับ แบบใบผานลูกปืนขนาด14นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมดนะครับ ทั้งหมด5ถังนะครับ5ถัง จะเป็น3ถัง เอาไว้หยอดข้าวโพดนะครับ2ถังไว้ใส่ปุ๋ยนะครับผม หน้ากว้างขนาดหน้ากว้างก็1เมตร40นะครับ หน้ากว้าง1เมตร40หน้ากว้าง1เมตร40ระหว่างห่างของขานี่ก็จะประมาณ65เซนได้นะครับ65เซน นี่ครับ ของขานะครับนี่ ประมาณ65เซนได้ ความสูงนี่ก็ประมาณพื้นนะครับ จากพื้น ถึงคานประมาณนี้ครับ ก็จะอยู่ประมาณ50เซนนะครับ50เซน ตัวนี้ก็ใส่รถไถนั่งขับ21แรงจนถึง40 46แรงได้นะครับ หรือว่าจะใหญ่กว่านั้นก็ได้นะครับผม แล้วก็มีสลักให้แถมให้นะครับ3ตัวนะครับ สลัก3ตัว ส่วนจานหยอดข้าวโพดก็แถมให้อีก1ชุดนะครับ ติดอยู่ในถัง1ชุดนะครับผม เดี๋ยวดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้ครับ ด้านหลัง ส่วนถังสีส้มนี่เป็นหยอดข้าวโพดนะครับ ครับหยอดข้าวโพด หยอดข้าวโพด
อยู่ไปรษณีย์ครับ
นี่ครับหยอดข้าวโพด
บ่ครับไอ้ของมา
ข้าวโพดนี่จะลงเป็นหลุมห่างกันประมาณ20เซนนะครับถ้าจานแบบนี้นะครับจานอยู่ตรงนี้
อ๋อ
แต่จานที่แถมให้จะลง25เซนนะครับ จะลงประมาณ 1-2 เมตรนะครับ ตัวนี้ก็เป็นถังใส่ปุ๋ยนะครับตรงนี้
ครับครับ
ถังใส่ปุ๋ย
เดี๋ยวยังไงกลับไปหน้าร้านนะครับไอ้บนรีวิวของครับ
นี่ครับใส่ปุ๋ย ตัวนี้ก็นี่ครับ ด้านหลังนะครับ นี่ก็เป็นข้าวโพดข้าวโพดลงนี่นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นปุ๋ยตัวนี้เป็นขากบนะครับนี่ ขากบ กบดินให้ไปกบข้าวโพดอีกรอบนะครับกบปุ๋ยอีกรอบครับ นี่ครับจานใบผานนะครับ14 นิ้วแบบลูกปืนนะครับนี่ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของทางร้านเลยครับ ตัวนี้ก็ ส่งเชียงรายนะครับไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางครับ ที่ร้านก็จะมี สองแถวก็มีนะครับสองแถวนั่งขับ แล้วก็สี่แถวนั่งขับก็มีครับ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับผม ถ้าสนใจนะครับก็สามารถกด โทรสอบถามนะครับหรือว่าสั่งจองได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0627545665 0944699224 ครับผม ทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนอลูกค้าอยู่เรื่อยนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ